คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะประจานหรืออะไรแต่อย่างใด แต่เอาไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็จำไว้เป็นบทเรียนนะ
พี่แค่อยากรู้เฉยแค่มันเล่าให้พี่ฟังเฉยพี่ไม่ได้ทำอะไร
มันเป็นความผิดหนูด้วยแหละ
รอเฟิร์สก่อนแล้วครั้งเดียว
เดี๋ยว
แต่ที่จริงอ่ะพวกหนูก็อยู่กันแค่สามคนแหละป๋องกับพัดไม่เกี่ยวเลย
ใช่ พี่ป๋อง พี่ป๋องกับพี่พัดไม่
ไม่พี่แค่อยากให้มันเล่าให้ฟังเฉยไอ้ป๋องอ่ะไอ้ป๋องเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะพี่ก็อยู่กับป๋องสองคนแล้วพวกเองก็เข้ามากันไม่เกี่ยวได้ไงเองเข้าเฟซป๋องไม่หรอ
ไอ้ป๋องอะคือไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าไอ้ตอนที่ไอ้เฟิร์สมันเอารหัสไปอ่ะ
ไม่เองเข้าเฟซป๋องใช่ไหมล่ะไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลเออก็ป๋องไงก็มีชื่อคำว่าป๋องก็ต้องเกี่ยวพี่ไม่ได้บอกให้ป๋องเข้ามาเพราะว่าเป็นคนผิดพี่ให้ป๋องเข้ามาป๋องก็เสียหายปะล่ะมีคนแอบเข้าเฟซอ่ะ
ใช่ ใช่
เออไงพี่ไม่ได้บอกว่าป๋องเป็นคนผิดเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาจริง ๆ อะ ผมยังคิดได้ว่า ถ้าเกิดว่าผมทำแบบไปเข้าพี่มาแล้ว ไปเข้า ไปใช้เพจพี่อะ คือมันแลกกับแอด มันแลกกับแอดมินที่หายไป ที่โชคดีนะวันนั้นผมยังคิดได้ และเลือกที่จะไม่อัด โอ บี เอส
แอดมินมันไม่เท่าไหร่หรอก
แอดมินไม่เท่าไหร่หรอกกัปตันแต่มัน
อืม
แต่ว่าความสัมพันธ์
แต่มันคือตังค์ที่เสีย
แอดมินน่ะ
ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่ที่แบบอยู่กันมายาวนานอ่ะ
ไป ความวะ มันหายไปเลย คือความสัมพันธ์
ไหน
ความเชื่อจะ
มันอยู่ไหนบอกกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ลำดับเหตุการณ์ก่อนวันนั้นน่ะคือพี่จำได้ว่าพี่เข้ามากับป๋องซึ่งตอนนี้ป๋องไม่ได้อยู่ในดิสใช่ไหม
ใช่ๆ
ใช่
ๆพี่
พี่ป๋องมันอยู่ในห้องคนเดียวแล้วพี่ก็เลยเข้าดิสมาแล้วพี่ก็เล่นเกมให้พวกแกดูแล้วอยู่ดีพวกแกก็มาใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
แล้วทีนี้
ครับๆ
พี่ก็เล่นด่านลอสแองเจลิสเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนี้เพื่อนพี่มันเรียกไปเล่น Valorant เออพี่ก็ไปเล่นแล้วทีนี้อ่ะยังไงต่อคือพี่ออกจากดิสอ่ะพี่ออกจากห้องนี้ไปปุ๊บมันจะมีห้องมันจะมีห้องข้างบนที่พี่ขึ้นไปเล่นเกมกับเพื่อนพี่ก็ขึ้นไปเล่นเกมกับเพื่อนเออ
ใช่ครับ
ห้อง friend zone ใช่พี่ห้อง
แล้ว แล้วต่อไปเออแล้วต่อไปอ่ะเป็นยังไงต่อให้พี่ให้
friend
อา
ให้นุกเล่าให้ฟังหน่อยหลังจาก
ให้พี่นุ๊กก่อน
อ่าหนูนะ
หลังจากนั้นอ่ะ
หลังจากนั้นคือพี่มอสขึ้นไปปุ๊บป่องมันก็ออกไปเลยคือป่องมันออกไปตั้งนานแล้วอะพี่มอสตอน ก่อนที่พี่มอสอะจะ ขึ้นไปเล่น Valorant แล้วทีนี้พอพี่มอสขึ้นไปเล่นปุ๊บพวกหนูก็มาคุยกันสามคนก็คุยเล่นกันไปเรื่อยๆ
อืม
ใช่
ทีเนี้ย ไม่รู้เหมือนมีคนพูดขึ้นมาอะไรหนูนี่แหละมั้งบอกว่า เนี่ยมีพี่มีรหัสเฟซไอ้ป่องนะ เออแล้วไอ้เฟิร์มมาพูดขึ้นมาว่าอยากเล่นรหัสพี่มอสจังเลยพี่พี่มีรหัสป๋องพี่แอบเข้าไปดูแต่ว่าห้ามคือห้ามไปแฮกรหัสพี่เขานะเออไอ้เฟิร์มมันก็บอกว่าโอเคพี่ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นไอ้กัปตันก็ครับครับเออหนูก็ไว้ใจมันไงคือหนูก็ไว้ใจมันไงหนูไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้หนูก็เลยเข้าไปแล้วหนูก็เลื่อนเลื่อนผ่านไปอะแค่นั้นแหละแล้วหนูก็กดออก
ใช่คือตอนนั้นแบบ ใช่
อันนี้คือที่เข้าไปเฟซเพราะว่าอยากให้รหัสมันหรือว่ายังไง ใช่ไหมอยากให้รหัสเอาแล้วเข้าไปทำไม
ไม่พี่ ไม่ไม่ไม่คือ โอ้ยยังไงดีอะ
ไม่อยากรู้ว่าเข้าไปทำไมถ้าถ้าถ้าสมมติความตั้งใจเราแบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้ใจอยากให้อยู่แล้วเข้าไปทำไม
คือคือหนูไม่ได้ตั้งใจไงพี่คือมันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้เท่าเท่าทัน
มันไม่รู้ได้ไงหนูเป็นคนเข้ารหัสและการที่เข้ารหัสและรหัสทั้งรหัสทั้งอีเมลแล้วก็รหัสมันต้องใช้เวลาพิมพ์อ่ะมันต้องใช้เวลาพิมพ์ตอนนั้นน่าน่าจะคิดอยู่แค่อยากรู้เฉยว่าทำไมถึงเข้าไปมันไม่ได้ตั้งใจมันไม่น่าใช้คำนี้ได้อะแค่อยากรู้ไม่ได้จะว่าไม่ได้จะด่าแค่เล่าให้ฟังเล่าให้พี่ฟังแค่นั้นว่า ทำไม ถึงเข้าไป
อ้าว เงียบเฉย
แค่นั้นแหละ
อืมนั่น
แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอถามตัวเองก่อน
ถามใครอะพี่มอส
ถามตัวเองก่อน ได้ ๆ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 
อา
<laughs> กำลังคือ
แล้วตอนนั้นน่ะผมอัดคลิปไว้ด้วยพี่มอส
คือหนูกำลังทบทวนว่าตอนนั้นน่ะหนูคิดอะไรอยู่
อืม
เอาเร็วๆสามทุ่มเไปนะ พี่ต้องไปอัดคลิปต่ออ่ะแล้วตอนนั้นกัปตันก็อยู่ดิกัปตันก็บอกว่าไม่ไม่แฮกใช่ไหมไม่เอาไป
ใช่ คือ คือ คือผมไม่ hack พี่ เพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรลงไป บางทีเรื่องอะไรมันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะบางทีอนาคตเราไม่รู้อยู่แล้วอะ
แล้วคือตอนนั้น ตอนนั้นนุก stream หน้าจอให้ดูเหรอในโทรศัพท์เหรอหรือยังไงหรือในเฟซ
ใช่ ใช่สสตรีม สตรีมในเฟซพี่ สตรีมในเฟซ ใช่ คือพี่นุ๊กสตรีมในเฟซ แล้วคือ
พิมพ์หน้าจอ Discord ไม่ใช่เหรอ?
คือตอนนั้นแบบ คือเหมือนพี่นุ๊กก็แบบเหมือนเห็น เห็นรหัสพี่มอสผ่าน ๆ แต่ก็ อือ ก็แบบเรา เราไม่ได้สังเกตอะไรเยอะขนาดนั้น แบบ แต่
ไม่ พี่นุกมีหยุด
คือ
หยุดช่วงหนึ่งด้วย พี่นุกอะมีหยุดช่วง
ใช่ม มันมันมีหยุดช่วงแบบ
ช่วงหนึ่งนะ
แค่แบบแป๊บเดียว แล้วก็แบบออกไป จากนั้นก็แบบ ก็ คือเราก็ไม่คิด คือแบบเหมือนเราก็ไม่คิดไม่ถึงอะแหละ เราคิดไม่ถึงอะ ด้วยความ คือตอนนั้นแบบผมตื่นมา โอ้โฮ แชตเด้งแบบ ผม
รัว ๆ ว่างั้น
คือ คือต่อมาคือเห็นแชตเด้งเลย เห็นแชตเด้งใน Messenger ก็แบบ เอ๊ เขาทักอะไรกัน ตอนแรกคิด
แล้วทำไม แล้วทำไมตอนเห็นแชทพี่เด้งวันที่พี่รู้ข่าวว่า วันที่พี่รู้ว่าเพชรพี่หายทำไมไม่มีใครบอกพี่เลย
ค่ะ
ทำไมต้องปล่อยมาประมาณสองสามวันถึงจะค่อย
ก็ ไม่ ต คือตอนนั้นผม
คือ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 พวกหนูไม่รู้ไง
ถ้าไอ้เฟิร์สถ้าสมมติไอ้เฟิร์สไม่มาสารภาพพวกแกคือจะไม่บอกใช่ปะ
ไม่คือพวกหนูไม่รู้ไงว่าไอ้เฟิร์สมันเอาละมันมันเข้ารหัสพี่มอส
ไม่ ใช่ คือตอนนั้นแบบไม่รู้เรื่อง
คือหนูไม่รู้คือไม่มีใครรู้เลยอ่ะพี่มอสว่าไอ้เฟิร์สอ่ะเข้ารหัส
ใช่ คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่
ใช่
เราไม่แปลกใจหน่อยเหรอเอ้าเราเพิ่ง stream รหัสหน้าจอให้ดูแล้วอยู่ดีๆเฟซพี่มอสต่อมา
ก็ก็ตอนตอนที่หนู
เพชรในเกมหาย
stream ก็ไอ้เฟิร์สมันบอกว่ามันไม่ได้ hack มันไม่ได้ทำอะไรอัดมันก็ไม่ได้อัดคลิปก็ตอนแรกมันพูดกับหนูว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนะบอกหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีไอ้เฟิร์สมันก็โอเคครับพี่ผมไม่ทำผมไม่ทำ หนูก็ไม่รู้กันเนาะ
ใช่ คือผมกับพี่นุ๊กไม่รู้เลยอะ
ไม่แล้วผมตั้งปุ่ม ไม่คือผมตั้งปุ่มอัดคลิปเป็น
<chuckles>
เอฟ หนึ่ง แล้วคือ
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว F ไหน
นี่ไม่เกี่ยว
F ไหนถ้าจะอัดก็อัดก็กดอัดก็ได้
เดี๋ยว ๆ ๆ นะ โอ บี เอส อะคือ ผ ผมไป เอฟ หนึ่ง แล้วตอนนั้นผมวางหูฟังพอดี อันนี้คือผมไม่ได้แก้ตัวนะ ผมวางหูฟัง แล้วบักไหนมันโทรมาอีกวะ
อ่า
นั่นแหละ แล้วผมก็วางหูฟัง แล้วทีเนี้ย
ไปทับปุ่มเอฟ
ผมวาง
หนึ่ง
ว ว ใช่ แล้วตอนนั้นคือผมอัดเสร็จ อา อันนี้นะพี่นะ ผมอันนี้ปุ๊บ แล้วทีนี้ผมก็ไปเล่นเกมกับเพื่อน แล้วผมก็ อัดคลิปไว้แหละ อัดคลิปไว้ดูเล่น แล้วทีเนี้ยผมก็ มาเปิด แล้วมาเจอ เจอคลิปอันเนี้ย ของ ของแชร์หน้าจออะ
ไม่ได้ตั้งใจอัดอยู่แล้ว จะว่างั้น
ใช่ ใช่ อันนี้ผมสาบานเลยพี่
อ่าแล้ว อ่าแล้วเข้าไปทำไม
หือ
ตอนแรกพี่เห็นอยู่นะว่ามีคนเข้าระบบพี่ พี่เล่นเกมกับเพื่อนอยู่ แต่พี่คิดว่าป่องมันเล่น พี่ก็ไม่ได้เข้าใจอะไร เพราะว่ามันมีคนเพราะว่าเฟซอ่ะพี่มันแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าใครเข้าเฟซพี่ พี่ก็ไม่ได้งงอะไรเพราะว่าป่องมันมันเอาไปเล่น เออ พี่ก็นึกว่าป่องมันเล่น อ่ะแล้วถ้าสมมติไม่ได้ตั้งใจอัดล่ะ แล้วทำไมถึงเข้าไป
คือ
เอออย่าเพิ่งดีกว่าเอานุกก่อน
ตอนแรกอะผม
ยังนุกยังไม่ได้เคลียร์ที่บอกไม่ได้ตั้งใจ แล้วทำไมถึงเข้าเฟซป่องไปเอารหัสพี่
คือหนูไม่ได้เข้าเฟซบอกไม่เอารหัสพี่ คือหนูอ่ะ หนูยังไง
ไม่ได้เข้าเฟซป่องได้ยังไง แล้วจะมีรหัสเฟซพี่ได้ยังไง
ก็ไม่ก็หนูอ่ะก็หมายถึงว่าหนูอ่ะไม่ได้จะเอารหัส ไม่ได้จะเข้ารหัสป๋องไปเล่นเฟซพี่มอสแต่คือยังไงอ่ะโอ้ย
เหมือนแบบเหมือนแบบ
จะเอามาให้ดู
จะอวดจะอวดน้องนี่หรอว่ามีรหัส
อืม <laughs>
เออ ก็พูดแค่นั้นก็จบ
ประมาณนั้น
ก็พูดแค่นี้ไม่ได้อะไรเลย
เออเหมือนแค่แบบ บอกว่าเอ๊ะคือแบบพี่รู้แบบเออมีละพอดีมีรหัสพี่ป๋องนะก็แบบเอออะไรเงี้ย
เออเข้าใจอารมณ์อ่ะแบบ เอ้ย กูมีรหัสคนนี้ เออ ก็บอกก็บอกแค่นั้นว่าจะอวดพวกบักสองตัวนี้ว่ามีรหัสแค่นั้นก็จบ เออ จะอวดโอเค
อา
แล้วเฟิร์สอ่ะ
คือ
แล้วพอพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือหลังจากพี่โดนเพชรพี่หายไปประมาณ
ตอนแรกนะ ครับ ๆ
น่าจะหมื่นสามเพชรหมื่นสามหมื่นสามพันก็ตีเป็นเงินก็
หมื่นสามเพจ แปด
หกพัน
แปดพัน
ถ้า
หกเจ็ดพันแหละอะประมาณเจ็ด
แปด
แปดพันพวกหนู
พันอะเฉลี่ย
แปดพันพี่แปดพัน
พวกหนูเฉลี่ยกันแล้ว
เฉลี่ยกันแล้วครับแปดพันกว่าบาท
อ่ะ แล้วคือพี่เป็นคนโพสต์โพสต์เฟซปุ๊บแล้วทำไมโพสต์เฟซว่าเพชรหายถามทีมงานแล้ว ส่งเรื่องให้ทีมงานทีมงานส่งเรื่องให้ไต้หวัน แล้วทำไมไม่มาบอก แล้วทำไมเพิ่งมาบอกวันนี้มันผ่านไปกี่วันแล้วเนี่ย
ไม่คือ
สอง
สองวันพี่
ตอนแรกอะผมจะบอก บอกเมื่อวาน คือตอนแรกอะผม ผมกะไม่บอกอะ แต่ทีเนี้ยผมอะ คือแบบ มัน
อืมคน
มันไม่มีความสุขอะพี่
เข้าใจ
มันทำแล้วก็มันอะไรอะ
คนมันทำผิดอ่ะ
มันไม่มีความสุขอะ
มันอึดอัดอ่ะ อืม
มันอึดอัดมาก ผมก็คือ เมื่อวานผมนอน ผมก็นอนไม่หลับเลยพี่ ผม ย หลับ หลับไปสักแป๊บ อยู่ดี ๆ ก็ตื่นมา อย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องเนี้ยมันพุ่งเข้าหัวไปเลยพี่ ผมก็เลยมาบอกวันเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจมาบอกเลย
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจความรู้สึกนะ พี่เข้าใจนะ ว่ามันกระวนกระวาย มันแบบ มัน มันปกปิดความผิดเอาไว้
มันอึดอัดคือมัน
คือมันคิดแล้วว่า เอ๊ะ กูจะโดน โดน โดน โดนอะไรเปล่าวะ อย่างเงี้ย ถ้าทำไป อย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึง อ่ะ พี่พูดเลย เฟิร์สก็เป็นคนมีตังค์เฟิร์ส donate ให้พี่ตั้งเยอะ แล้วทำไม ไม่เอาเงิน donate ไปซื้อเองทำไมต้องมาเอาเพชรส่งของขวัญพี่ แล้วเอาไปส่งให้ตัวเอง พี่พี่มาเข้าใจตรงเนี้ย เฟิร์สมีตังค์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เป็นตังค์เก็บครับ ตังค์เก็บก็ประมาณ คือตอนเนี้ยผมเอาตังค์เก็บจ่ายค่าเทอม เทอมหมดแล้วอะพี่ ครับ ผมก็เลยคิด
ไม่ไม่
คือตอนแรกอะผม
เห็น
ผมกะจะส่งสัก สิบ กล่องแบบแกล้งพี่มอสเล่น ๆ อะไรอย่างเงี้ยพี่
แกล้งเหรอเฮ้ยสิบกล่องก็หมื่นเพชรนะเว้ย
เอ๊ย ไม่ใช่สิบ
แกก็ส่งสิบกล่องไม่ใช่เหรอ
กล่องพัน พัน พัน กว่า ไม่ หนึ่ง กล่องมันมันประมาณ
อ๋อไม่ใช่ห้าสิบกล่องสิบชุดพูดผิดเออ
ใช่ สิบ สิบ กล่องอะ ตอนแรกอะผม ผมกะจะแกล้งสัก สิบ กล่อง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้เป็นไงความโลภมันครอบงำเลยเอาไปหมดเลยหมื่นสาม
ติดลม
ความ
ใช่ไหม
ตามืดมืดมัว
ความ ความโลภเป็นสาเหตุ
ได้ถาวรไหมทีนี้ได้ถาวรไหมน่าจะได้แหละหมื่นสามอ่ะไม่ได้ได้ก็เหี้ยแหละ
ถาวรถาวรถาวร
ใช่ ความความ
คือ ถ้าผมแบบโหดร้ายจริง
ครับ
ๆ ถ้าผมเลว เลวจริง คือถ้าผมเอา เอาไปหมด ผม ผมเอาได้นะ แต่ผมไม่เอาอะ
<laughs>
โอ้
เฟิร์สมึงไม่อันพูดพี่พูดตรงๆเลยนะพูดแบบเป็นพี่น้องเลยนะ
ทำไมทำทำไมทำไม่สุดว่างั้น
เป็นพี่น้องเลยนะคือมึงไม่ต้องใช้คำว่าเลวที่สุดหรือแบบชั่วที่สุดมึงคือทำก็คือทำไปแล้วอะมันมันไม่เกี่ยวสมมติมึงแทงคนอะแทงไปแทงเอามีดเสียบท้องเข้าไปครั้งหนึ่งปุ๊บกูจะแทงสี่ห้ารอบก็ได้นะแต่มึงแทงไปแล้วครั้งหนึ่งอะมึงมึงจะคิดยังไงคำนี้
คือทำไปแล้วว่างั้น
มึงคิดยังไงคำนี้
มันก็มีค่าเท่ากันอะจะเอาไปเท่าไหร่จะเอาไปน้อยเอา
เออ
ใช่
ไปมากมันก็เสีย
จะเอาเป็นน้อยเอาไปมากคือเอาก็คือเอา
เหมือนกัน ใช่มันก็เสีย
ใช่ ใช่
ครับ ๆ
อันนี้พี่ พี่ก็ไม่อยากสอนหรอกพี่ไม่ได้เป็นหมายถึงว่าไม่ได้เป็นแบบครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่มันสอนไม่ได้แหละมัน
ใช่ใช่อยู่
เราเป็นแค่แบบ
มันอันเนี้ย แต
แต่คือ่แต่แต่คือก็ต้องพูดก็ต้องบอกกันอะพี่เพราะมันไม่รู้มันรู้รู้ไม่เท่าไม่เท่าทันอะ
ใช่ที่พี่เรียกมาคุยคือพี่ พี่ไม่ได้อยากตัดขาดถ้าสมมติพี่พี่บอกว่าพี่ถอนแอดมินน้องจะเอาเงินคืนก็ได้เงินค่าแอดมินอ่ะพี่จะโอนให้ตอนนี้เลยถ้าน้องจะเอาเงินคืน
เท่าไรวะน่ะ สองหมื่น เหรอพี่?
หมายถึงค่าแอดมินค่า donate พี่บอกเลยว่า donate พี่เอาให้ได้ไม่หมดหรอก เองสมมติเองไปซื้อของแล้วอยู่ดีเองเอาของไปคืนเขาแล้วเงินคืนอ่ะเองว่าจะได้ไหมล่ะมันไม่มีทางได้อยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ใช่
donate อ่ะเธอเอง เอง donate ไหมพี่พี่ไม่ได้บังคับให้เอง donate แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเองมาขอเงินคืนพี่พี่พี่ต้องทำยังไงอ่ะ พี่ต้องเอาคืนหมดหรอหรือยังไง
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ขอ ขอเงิน
ไม่เองพูดว่าสองหมื่นเมื่อกี้ใช่เอง donate มาสองหมื่นพี่บอกว่าพี่จะเอาค่าแอดมินคืนให้แต่พี่ไม่ได้บอกว่าพี่จะเอาค่า donate คืนให้ใช่ไหมเมื่อกี้
ครับ
ใช่
เออเองแล้วเองพูดว่าสองหมื่นก็แปลว่าเองอยากได้ค่า donate คืนด้วยใช่ไหม
ไม่ ผมถามเฉย ๆ คือ ค่า ค่าแอดมินนี่ มันรวมกันหรือเปล่า อย่างเงี้ย ผมไม่รู้ไง
ไม่ดิแอดมินก็แอดมินดิถ้างั้นแอดมินสองหมื่นใครป่านนี้ไม่มีแอดมินสักคนหรอก
อืม นั่นดิพี่
ค่าแอดมินเป็นเท่าไรพี่
ได้พี่โอนให้
เป็นเท่าไรอะผมไม่รู้
แอดมินก็พันหนึ่งไงค่า donate แอดมินไม่ใช่หรอพวกเอง
อ๋อ
donate มาพันหนึ่งไม่ใช่หรอ
ใช่
ได้แอดมินเออนุกก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยพี่จำได้อยู่ตอนนั้นมันพี่ลดให้ใช่ปะ
ใช่
เออ
คือผมไม่เอา
ครับผม
ได้เดี๋ยวพี่โอนคืนให้ส่งเลขบัญชีมา
คืนแล้วเพราะผมทำไปแล้วไง ผมไม่เอาพี่
ทำไมไม่เอา ไม่เว้ยอันนี้อันนี้เองรู้ใช่ไหมว่าพี่ส่งเรื่องให้
ถ้าเกิดว่าพี่จะ
garena และ garena ส่งให้ไต้หวัน
ครับ
แล้วเองรู้ใช่ไหมว่าเองทำผิดมันคือการแฮกเพจไปส่งของให้ตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วเองตอนนี้ garena ส่งชื่อเองไปให้ทางไต้หวันแล้วไต้หวันเป็นคนตัดสินใจแต่เขาบอกว่าปกติต้องโดนแบนถาวรเองรู้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเองไม่เสียดายเงินเนาะ เองเติมมาอันนี้คือพี่ช่วยอะไรไม่ได้นะเขาส่งเรื่องไปให้ไต้หวันแหละ พี่ช่วยอะไรไม่ได้เองเติมมาเวล วี ไอ พี เวลสิบสองอ่ะมันไม่ใช่เงินแบบพันสองพันนะเว้ยมันเป็นหมื่นนะเว้ยไม่ใช่เป็นหมื่นอ่ะน่าจะหลายหมื่นอยู่อ่ะ แล้วเองมาเสีย
ไอดีผมอะเวล สิบสอง
เองมาเสีย ไอ ดี เองมาเสียทั้ง ไอ ดี เพียงเพราะว่าแม็กคาเรนคันเดียวทั้งที่เองเล่นมาปีสองปีเนี่ยนะ
เกมนี้ผม ผม ผม ผมหมดไปเกือบ สามหมื่น อะพี่เกมเนี้ย
พี่ไม่รู้เองหมดเท่าไหร่พี่ถามแค่ว่าเองไม่อันนี้หรอ
เสียดายพี่
ไม่เสียดายหรอ
เกมนี้มันคือเกมบุกเบิกชีวิตผมเลยพี่ บุก บุก
ใช่
บุกเบิกช่องผม
พี่รู้
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ผมก็รักเกมเนี้ย
แต่พี่ช่วยอะไรไม่ได้ พี่พูดเลยเพราะเขาส่งเรื่องไปแล้วแต่ถ้ามดถ้ามดพี่พูดบอกว่าช่วยน้องผมหน่อยแล้วทีมงานก็จะบอกว่าแล้วจะส่งเรื่องมาทำไม
เออนะ
เพจหายเป็นหมื่น โพสต์ถามถามหานู่นนี่นั่นคนล็อกอินเฟซถามหานู่นนี่นั่น ไรแจ้งความอ่ะพี่ไม่ได้แจ้งหรอกพี่พูดไปงั้นแหละพี่พูดให้เองกลัวเฉย ถ้าเป็นเงินจริงๆแบบโกงเงินในบัญชีอันนี้พี่ถึงแจ้งแต่นี่เงินในเกมพี่อยากรู้คนก่อน พี่เลยไม่แจ้ง แต่ถามว่าแจ้งจะแจ้งไหม ไม่แจ้งหรอก แต่ พี่ ไม่รับปากนะว่าเองจะได้ ไอ ดี คืนหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ เพราะมันคือการแฮ็กรหัสคนหนึ่งเพื่อไปส่งของให้อีกคนหนึ่ง
ครับ
การเข้าไปในรหัสของคนอื่นมันก็ผิดพรบคอมแล้วอะ ถ้าเอาเรื่องตำรวจมันก็ผิดได้นะแต่เองแค่มสองมสามอีกพี่ไม่อยากเอาเรื่องเท่านี้มันก็น่าจะหนักสำหรับเองแหละ มัน คงเป็นตาบาปอะเองจะพี่บอกเลยเองไม่ลืมแน่ๆวันเนี้ย
ผมไม่ลืมอะพี่
ไอ้การกระทำเนี้ยไม่ลืมแน่ๆ
ถ้าผมทำคลิปได้ ผมจะทำคลิปขอโทษเลยพี่
มันไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆ
อืม มันไม่ได้ช่วย
เอาเพชรมาคืนหมื่นสามมันก็ไม่ช่วยจริงๆเชื่อป่ะ เติมคืนมันก็ไม่ช่วยมัน
ใช่พี่ มันไม่ช่วยพี่
มันเหมือนเองทำมันเหมือนเองทำแก้วแตกอะ แล้วเองเอาอ่าสกอตเทปมาพันให้แก้วเหมือนเดิมใช่มันอาจจะตรงเหมือนเดิมเว้ยมันอาจจะแบบเป็นทรงเหมือนเดิมแต่มันก็ยังมีรอยร้าวอยู่เหมือนดี เองหันไปมองทีไรมันก็ยังมีรอยร้าวเองกินน้ำมันก็ยังมีรอยรั่ว
ใช่พี่
คือ
พี่เวลาพี่คุยกับเองหรือเองคุยกับพี่หรือเวลาแบบเองเข้ามาดู
ครับ
stream พี่หรือดูคลิปพี่เองก็ต้องนึกถึงเรื่องนี้
ครับ
อันนี้พี่ไม่ได้ว่านะพี่ไม่ได้ด่าด้วยไม่มีคำด่าจากปากกูสักคำเลยแค่พูดกูมึงเฉยๆแค่นั้น
อ๋อ ครับ ตอนแรกอะ คือผมทำนะ คือผมจะ ตอนแรกผมจะจัดฉากให้ว่า มันจะ เพชร เพชรมันบักอะพี่ ตอนแรกนะผมจะจัดฉากแบบนี้ คือ แต่ทีเนี้ยผมมาดูวันเนี้ย
ไม่คือแต่ถ้าเฟิร์สอะสารภาพไปตรงๆตั้งแต่วันแรกอะคือมันมันอะไรมันจะดีขึ้นไงเฟิร์ส
ใช่ ไอดีมันก็มงไม่แบบถูกแบนจนถึงแบบ
คือ ตอน
อืม
วันแรก ๆ อะผมกลัวพี่
มันไม่มีทางมันไม่มีทางดีขึ้นเพราะว่าหนึ่ง
กลัว
ไม่แต่แต่มันก็ยังแต่มันก็ยัง
หลังจากอ่าหลังหลังจากที่เพจพี่หายตอนตีสองอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนแบนไงพี่
ไม่ไม่คือหลังจากที่เพจพี่หายตีสองพี่ทักหาทีมงานเลยนะพี่ไม่ได้มาทักตอนเช้านะพี่ทักตอนพี่รู้ตัวเลยนะพี่รู้เลยนะว่าเพจหาย คือมันส่งเสร็จปุ๊บพี่เข้าพี่เข้าไปจัดคลิปตอนตีหนึ่งตีสองคือ gm บอกว่าส่งประมาณตีหนึ่งห้าสิบถึงประมาณตีสองสิบแปด ส่งซื้อกล่องอันนั้นไปสิบกล่องแล้วก็ซื้ออะไรไม่รู้ไปพันสามกว่าเพชร แล้วพี่รู้ปุ๊บพี่เลยส่งเรื่องไปหา gm gm ก็บอกว่าเดี๋ยวส่งให้ทางไต้หวันไต้หวันก็เช็คมาให้ก็นี้มาให้ ไม่มีทางทันยังไงก็ต้องโดนอยู่ดี
แล้ว พันสาม เพชรนี่ผมไปซื้ออะไรอะ ผมซื้อแค่กล่อง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้เขาบอกมาอย่างนี้แล้วตอนนั้นคือพี่โคตรโกรธไอ้ป๋องแบบมันมีรหัสเฟซพี่คนเดียวพี่ทักไปหาพี่จะด่าถ้าใครยังไม่ได้นอนตอนตีสองตีสามจะรู้ว่าพี่ทักไปในคลับก่อน
อืม
แล้วพี่ก็แบบป๋องเพชรกูหายไปไหน แล้วพี่ก็ลบออกเอ้ยไม่ถูกนี่หว่าก็เลยทักหาแอดมิน ไม่รู้พี่ผมสาบานได้
ผมก็ตามน้ำอะตอนแรกอะ คือผมกลัวพี่จะแบบ อ อันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเรื่องอะ
ถ้าอ่าถ้าสมมติถ้าสมมติพี่ไปแจ้งความจริงเองจะทำไงวะ
นั่นดิ
มันยกเลิกไม่ได้นะเว้ยกูก็โดนแจ้งความเท็จนะเว้ย
ก็ต้องยอม ยอมตอนนั้นอะ
ยอมยังไงเองมสองมสามเองเองทำอะไรได้ถามหน่อย
ก็ต้องยอมความตอนนั้นน่ะ
อืม
เขาแจ้งมา เราเป็นคนผิด เราก็ต้องโดน อย่างเงี้ย
ถ้าไม่ตอนทำไม่คิดวะ
ไม่รู้อะพี่ ตอนนั้นคือผมคิดอะไร ยังไม่รู้อะ
คือถ้าพันสองพันเพชรหายแบบพี่จะไม่ได้อันนี้เลยเพราะว่าแบบเอ้าพี่พี่ไม่มันนั่งจำเพชรตัวเองอยู่แล้ว
อันนี้หลักหมื่น
ใช่จากสองหมื่นสี่แล้วหมื่นหนึ่งกูก็คิดว่าไอ้ป๋องเป็นคนทำเพราะป๋องมันมีไอดีกูคนเดียว พี่ให้มันเล่นให้เพราะว่าพี่ไม่มีเวลาเล่นพี่ต้องทำคลิป อี ซี ยู ถ้าพี่มานั่งเล่นพี่ก็โดน
ใช่
อ่าคนที่จ้างพี่ตัดคลิปด่าว่ามึงมาทำงานหรือมึงมาเล่นเกมพี่ก็เลยต้องให้ป๋องเล่นเพราะปกติ เฟซตัวเองอ่ะมันไม่มีทางให้คนอื่นอยู่แล้วนอกจากแฟนอ่ะ
อืม
พี่พี่เชื่อใจมันจนเอาเฟซให้มัน อันนี้นุกก็ผิดนะ
ใช่
นุกต้องไปขอโทษป๋องด้วย
บอกมันโกรธหนูไปแล้วแหละ <laughs>
เออ พี่ แล้ว แล้วเรื่องยุบคลับนี่พี่ยุบจริงเหรอหรือว่าไง?
ดูไปแล้วแต่พี่ยังไม่ออกพี่ยังไม่ได้เล่นเกม
อ๋อ
ไอ้ไอ้อะไรมันก็ไปหาขับอื่นอยู่แล้วนี่ เห็นมันโพสในขับอยู่
ผมกำลังจะหาคลับอื่นอยู่เหมือนกันพี่มันอาจจะเข้าพวกดับ
พี่จะเปิดใหม่อยู่อ่ะแต่พี่รับแค่สิบแปดขึ้นอ่ะ
ตอนนี้
แปด
พี่ไม่เอาเด็กแล้ว
ผม ผมได้คลับใหม่แล้วตอนเนี้ย
โอเคเท่านี้แหละไม่มีอะไรแล้วนั้นนะ
ผมขอโทษ
อืม
ด้วยนะพี่นะ
ครับ
ขอโทษด้วยเด้อ
อืม
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ถ้ารวมผมด้วยก็ประมาณสี่คน มีน้อง A B C D คือต้องบอกก่อนว่าอ่ะผมต้องผมจะสรุปให้ฟังเลยคือตั้งแต่ Speed Drift มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยแสงกูหน้ากูสว่างไปป่าวะคือตั้งแต่ Speed Drift อะมันอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมมันมีระบบใหม่ที่ชื่อว่า อี ซี ยู ครับผมใครที่ได้เล่น Speed Drift จะรู้แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นก็เป็นระบบแบบที่ต้องเล่นแล้วแบบ เก็บ point เพื่อเอาไปอัพทำให้ตัวละครหรือรถเราดีขึ้นนะประมาณนั้นครับผมและคือผมตอนนี้คือผมมีงานประจำแล้วผมไม่สามารถเล่นได้ตลอดเวลาผมกลับมาห้องผมก็ต้องมาอัดคลิปคือผมไม่มีเวลาเล่น สองสาม ชั่วโมงนอกจากวันอาทิตย์ที่ผมต้อง stream ผมก็เลยให้รหัสน้องคนหนึ่งไปเป็นน้องที่ผมเชื่อใจมากๆเว้ยมันก็เอาไปเล่นให้ผมมันขึ้นสู่พีมันขึ้น rank แบบ top top อ่ะเออมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมเข้าเข้าไปคุยกับไอ้คนที่ผมให้รหัสไปเนี่ยผมก็คุยเล่นงานปุ๊บแล้วอยู่ดีมีน้องเข้ามาประมาณสามคนนะผมเสียงอยู่ในคลิปแบบเมื่อกี้เออผมก็คุยกันประมาณห้าคนนะในนั้นปุ๊บปุ๊บแล้วนี้ก็เลย stream หน้าจอของผมให้ดูเล่นเกมแบบในด่านด่านนึงผมฝึกด่านด่านนึงอยู่ไงผมจะทำคลิปลงแล้วทีนี้ผมก็เอ้ยเพื่อนชวนเล่นเกมคือเพื่อนปกติเวลา สามสี่ ทุ่มผมจะไปเล่นเกมเพื่อนก็คือเกม Valorant ผมก็เลยขึ้นไปห้องข้างบนห้อง Discord ข้างบนใช่ไหมครับแล้วทีนี้ไอ้คนที่ผมเชื่อใจมันก็ออกไปแล้วอ่ะเหลืออยู่สามคนตัวการเมื่อกี้คือน้องผู้หญิงอ่ะมันมีเฟซคือน้องผู้หญิงอ่ะจะมีแฟนใช่ไหม สองคนเนี้ยเป็นแฟนกัน ซึ่งไอ้ผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งหมดเลยแต่ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันเป็นเพื่อนกับไอ้น้องที่ผมเชื่อใจไอ้น้องที่ผมเชื่อใจมันให้รหัสไอ้แฟนผู้หญิงคนนี้มางงไหมไม่งงใช่ไหมมันให้รหัสเฟซมาเพื่อจะเล่นเกม Free Fire ไอ้แฟนผู้หญิงคนเนี้ยเออและไอ้คือไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยเขารหัสเฟซแฟนมันไปเพื่อไปเอารหัสของน้องที่ผมเชื่อใจ แล้วก็เข้าไปดูรหัสผมแบบประมาณแบบอยากโชว์ว่ากูมีรหัสแบบพี่มอนนะเว้ยเออก็เลยเลื่อนเลื่อนแบบเลื่อนเร็วๆเลื่อนแบบผ่านๆแบบอวดๆอ่ะ และน้องที่แฮกเพจผมไปเนี่ยมันอัดหน้าจออยู่อย่างที่มันได้ยินอ่ะไอ้ค่อยเชื่อเท่าไหร่วะมึงเอาหูฟังวางไว้อะเป็นคนปกติมันก็ต้องวางไว้ที่โล่งแต่มึงไปวางไว้ตรงที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วมันทับปุ่ม เอฟ หนึ่ง และปุ่ม เอฟ หนึ่ง มันเป็นปุ่มอัดคลิป งงไหม <laughs> เออแกมันพูดอย่างนั้นผมก็ว่างั้นแหละครับผมนะแล้วก็เข้ารหัสผมไปตอนแรกกะจะแกล้งคือผมไม่ตลกตั้งแต่เข้าเฟซผมได้แหละตอนที่มันเข้าเฟซผมอ่ะผมยังไม่นอนนะผมก็เห็นนะว่าแจ้งเตือนมีคนเข้าเฟซแต่ผมนึกว่าไอ้น้องที่ผมไว้ใจอ่ะเข้าเฟซผมเพื่อไปเล่นเกม คือเข้าไปเล่นไอดีผมอ่ะก็เลย ปล่อยไปก็เล่นเกมกับเพื่อนต่อปกติแล้วประมาณตีสองเพื่อนผมไปหมดแล้วผมจัดคลิปเกมไงจาก สองหมื่นสี่พัน เพชรเอ้าทำไมเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรผมก็เลยไปต่อว่าไอ้น้องที่ผมเชื่อใจเฮ้ย เพชรกูหายไปไหนเนี่ยมึงมีรหัสพี่คนเดียวพี่เล่นมาสองปีพี่ไม่เคยเพชรหายและพี่มาเพชรหายพอดีกับช่วงที่พี่เอารหัสเฟซให้แกเขาคนไม่เชื่อใจกันมันไม่ให้รหัสเฟซหรอกนอกจากแฟนอะเออผมให้น้องที่แบบไม่เคยเห็นหน้ากันอะน้องในคลับอะเออคิดดูดิผมเชื่อใจขนาดไหนโอเคสรุปน้องแกก็ผมไม่ได้เอาไปพี่ผมสาบานผมก็ยังตังหงิดอยู่ผมก็เลยส่งเรื่องไปให้ทาง gm หรือทางทีมงานของเกม Speed Drift ทางทีมงานก็ส่งเรื่องให้ไต้หวันไต้หวันก็บอกกลับมาว่ามีการใช้เพชรประมาณ หนึ่งพัน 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 กว่าเพชรเป็นสิบครั้งก็เป็นหมื่นแล้วก็อีกประมาณพันกว่าเพชรก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะผมก็เลยโพสต์ Facebook นี่ครับผมตอนนี้เฟซผมได้มีการล็อกอินเข้าเกม Speed Drift จากที่อื่นโดยที่ผมไม่ได้ทำการล็อกอินแล้วเขาได้ทำการเข้ามาในตัวเกมผมใช้เพชรของผมประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง สิบครั้งแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เช็คจากทีมงานแล้วก็คือผมให้ทีมงานเช็คให้ผมตอนนี้ผมรู้ ไอ พี เครื่องรุ่นเครื่องแล้วถ้าไม่เข้ามาขอโทษหรือพูดคุยกับผมผมจะไม่ปราณีก็คือผมจะไปแจ้งความแต่จริงๆผมคงไม่ได้แจ้งความหรอกเพราะว่า มันคงไม่คืบหน้าเพราะว่ามันเป็นแบบของในเกมอะแต่ถ้าเป็นเงินจริงๆแบบการโอนเงินอะไรเงี้ยเออจะอาจจะแจ้งแต่อันนี้มันเป็นของในเกมแบบมีคนเข้าเฟซเราไงแต่ถ้ามันเป็นเงินแบบเยอะๆมากๆก็อาจแจ้งนะอันนี้ถ้าเป็นตีเป็นเงินแบบเงินบาทเรานะครับผมก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน เพชรอะประมาณเอ้ย เจ็ดแปดพัน บาทครับผมก็เกือบหมื่นอยู่นะเฮ้ยก็เยอะนะ มันน้องแกก็ได้ทำการแบบซื้อของแล้วก็เหมือนเป็นซื้อแล้วส่งของขวัญให้ ไอ ดี ตัวเองอะแบบมันเป็นรถรถที่เพิ่งมาใหม่น้องแกก็คงอยากได้แต่น้องแกผมไม่เข้าใจว่าทำไมน้องแกถึงต้องขโมยเพชรผมด้วยวะน้องแกเป็นแอดมินช่องผมนะเว้ยและที่ผมยุบขับนะครับผมผมก็สังเกตมาหลายรอบแหละสาเหตุที่ยุบขับ CoMaNnaSIde นะครับขับที่ผมเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เปิดเกมก็ประมาณสองปีที่ยุบขับเพราะว่าต้นปัญหาจากเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จากเด็กในขับด้วยส่วนหนึ่งแบบบางคนมันเด็กเกินอะเด็กแบบสิบสี่ สิบห้าอย่างน้องคนที่เขาอันนี้ของผมก็สิบห้าปีนะสิบสี่ สิบห้าปีแหละมหนึ่งมสองแหละผมก็ ยุบไปแหละ ขี้เกียจดูแลด้วยดูแลยุ่งยาก วันไหนถ้าผมไม่เข้ามาเล่นบางวันมันก็ไม่ไม่วอลขับกันเลยเพราะว่าผมทำงานประจำไงอาจจะว่าผมอ้างอะไรเว้ยผมทำงานประจำผมกลับมาจากที่ทำงานสองทุ่มเอ้ามันวอลได้เนี่ยพี่สองทุ่มเออมึงไม่ให้กูพักเหนื่อยเลยเหรออะไรประมาณนี้ผมก็เลยยุบไปก็ ถ้าน้องที่เป็นสมาชิกในคลับดูอยู่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับขอบขอโทษแล้วก็ขอบคุณที่แบบทำให้คลับผมแบบอยู่ Supreme อ่ะเออผมไม่ได้เล่นคนเดียวนะไว้ Supreme เนี่ยมันต้องแบบคนในคลับช่วยกันเล่นนะแล้วตอนหลังจากที่ผมยุบคลับผมมีความคิดใหม่ก็คือผมจะสร้างคลับอันนี้คือผมคิดไว้อยู่แล้วว่าจะยุบแล้วสร้างใหม่แต่จะรับตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่รับเด็กแหละถ้าเด็กมันจะมีปัญหาแบบ ปัญหางองแงงงแงงอ่ะแบบปัญหาเด็กน้อยอ่ะผมก็แบบขี้เกียจรับปัญหาวะ รับมือไม่ไหวคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องพูดเลย และคนที่ดูกูมีแต่เด็กด้วยประเด็นอ่ะ หรือตอนนี้ก็คงอยู่คนเดียวไปก่อนครับผมอาจจะไปหาขับอยู่มั้งแต่ถ้าขับอยู่มันก็ต้องมีกฎผมเป็นคนไม่ชอบอยู่ในกฎหรืออยู่ในกรอบอะไรอยู่แล้วผมก็ น่าจะอยู่คนเดียวไปก่อน ขับค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน อืมแฟชั่นแฟชั่นเอาไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ส่วนตอนนี้ก็น้องแกคงได้รับบทเรียนก็คือ ไอ ดี น่าจะโดนแบนนะผมไม่รู้ว่าโดนแบนหรือเปล่าแต่คือทางทีมงาน garena บอกว่าเดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังเลยผมขอไม่ขึ้นแชทนะครับเพราะว่ามันเป็น ส่วนตัวนิดนึงนะครับผมก็บอกว่านี่ผมก็อธิบายให้ฟังนู่นนี่นั่นแล้วพี่แกก็บอกว่าเรื่องถึงไต้หวันคือผมหลังจากที่ผมอธิบายให้ทีมงานฟังได้ทีมงานก็บอกว่าขอชื่อตัวละครที่ส่งเพชรไปนะคะคือชื่อคนที่แฮก ไอ ดี ผมอ่ะเออขอชื่อเพื่อผมก็ถามเอ้าขอไปทำไมพี่คือตอนนั้นผมไม่อยากให้น้องผมโดนอะไรนะเว้ยคือถึงมันจะขโมยเพชรไปแต่ผมก็แบบแทบจะเสียดายอ่ะทุกคน วี ไอ พี level สิบสองเกมนี้มันเยอะมากนะครับมันเป็นเงินแบบ สี่ห้า หมื่นเลยนะผมก็ถามว่าเอ้าพี่พี่จะทำอะไรกับน้องแล้วแกเหรอครับทำไมถึงถามชื่อตัวละครพี่น้องพี่แกก็บอกว่าเรื่องถึงไต้หวันไต้หวันตัดสินค่ะ เพราะมีการแฮก ไอ ดี คนอื่นส่งกล่องให้ตัวเองปกติก็ต้อง ปกติก็ต้องแบนถาวรรอไต้หวันตัดสินนะคะประมาณนี้แต่ผมคิดว่าก็คงโดนแบนแหละ ไต้หวันคงไม่มาแบนแบบสามวันเจ็ดวันสามสิบวันแล้วก็ให้กลับไปเล่นแบบหน้าตาเฉยอ่ะมันเป็นการแฮก ไอ ดี คนอื่นเลยอ่ะแล้วก็แบบส่งของให้กันอ่ะมันว่ามัน น่าจะโดนแบนถาวรเหมือนกันนะก็สรุปดราม่าก็มีประมาณนี้ครับจบแล้วคลิปกี่นาทีเนี่ยผมอัดมาครึ่งชั่วโมงนะแต่น่าจะตัดหรอกแต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้ใส่เสียงใส่ทรงใส่เสียงเอฟเฟกต์อะไรนะ <sighs> ดราม่าอีกแล้วอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะผมไหม เสียความสัมพันธ์เพียงเพราะเพชรหมื่นกว่าเพชรเงินไม่กี่บาท หรือรถหนึ่งคันในเกม นะครับก็ คลิปนี้ที่ทำจัดตั้งขึ้นไม่ได้อยากจะประจานไม่ได้อยากจะแบบแฉอะไรทั้งสิ้นถือว่าเป็นบทเรียนนะครับผมนะก็ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีผลตามมานะแต่น้องเกมมาสารภาพผมก็ต้อง ทำตามให้เป็นให้ผิดเป็นถูกแหละเออ คนมันผิดมันมันก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ คนมันผิดมันก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอะคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกตอนแรกคลิปวันนี้จะลง คิว แอนด์ เอ กูมาเจอเรื่องนี้กูไม่มี ไม่มีอารมณ์อัด คิว แอนด์ เอ เลย เอาเป็นว่า คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวลงประมาณวัน น่าจะเป็นแบบจันทร์ถึงศุกร์อะสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันโอเค ปิดคลิปแล้ว บ๊ายบายเจอกันครับ